สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่สกายกันเวิลด์นะคะ มื้อนี้มากินอิหยัง มื้อนี้สิพามากินตำบักม่วงนะคะ ตำบักม่วงใส่ปลาร้านะคะ ตำบักม่วงใส่ปลาร้า แซ่บๆ นะคะ ใส่หอมใหญ่ เอ้ย บ่แม่นหอมใหญ่ <laughs> ใส่หอมแดงเนาะ แซ่บเด้นะคะ นี่ใส่หอมแดงแล้วก็บักม่วง โอ้ย นี่ค่ะ ม่วงต้มต้ม สวงวะ สวงวะ <laughs> สวงวะ ใครง่วงๆ อยู่ตื่นเลย ส่วงวะเลยนะคะ ตื่นเลย นี่ สำหรับผู้ใดสิใส่บักพริกหลายก็ใส่โลดเด้อค่ะ ทางนี้แบบใส่บักพริกหน่อย ขนาดใส่บักพริกหน่อยก็แซ่บเด้ หอมแดง หอมแดง หอมแดงนำ ตำเด้อค่ะ อันนี้บ่แม่นยำเด้ อันนี้เอาบักม่วงมาตำ ตำคือจั่งตำส้มตำนี่ล่ะ ใส่ปลาร้า แต่ว่ามักใส่อันผักแค่หอมแดงส่ำนั้นซื่อๆ มากินนำกัน มาแซ่บๆ นำกัน กินคำใหญ่ๆ คำใหญ่บ่ เอาเข้าปากได้บ่ล่ะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม บักม่วงส้มอีหลี เอาบักม่วงหยัง เอาบักม่วงน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ดิบค่ะ ตำใส่ออก อันนี้สิออกหวานๆ เนี่ย ออกแบบใส่น้ำตาล ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลา ซี้แหม ส้ม ส้มๆ สิมันจะแซ่บ เปรี้ยวๆ นะคะ วันนี้ภาษาอีสานเสนอคำว่า ส้ม <laughs> ส้ม ส้มไม่ใช่ส้มแบบเป็นลูกๆ ส้มแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่ orange นะคะ แต่เป็น <laughs> เปรี้ยว ความหมายที่แปลว่าเปรี้ยว เปรี้ยว รสเปรี้ยวนะคะ ส้ม ภาษาอีสานก็คือส้มค่ะ มันส้ม บักม่วงส้มส้ม จั่งซี้แหม แล้วบักม่วง นะ แต่พริกหน่อยยังเผ็ดอยู่ สิเบิดแล้ว เขี่ยพริกออก บักพริกดิบพร้อมเด้อนี่ มา คำนี้คำใหญ่ครับ ส้มคักได้ปะ สิเบิดบ่บาด เบิดปาก เบิดปากบ่ มา หนึ่ง สอง สาม โอ้ โอ้ย น้ำมูกแตก คำสุดท้าย เสียดาย ตาหยีเลย ทั้งเผ็ดทั้งส้ม ไปแล้วค่ะมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์ <coughs> กด Subscribe กดกระดิ่ง ไว้แจ้งเตือนว่าคลิปสิมายามใดนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ